คนเก่าที่จบกันไปแล้ว เขาคิดจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับเราหรือไม่ ลองมาเช็คกันนะคะ ก่อนอื่นขอดูความรู้สึกของเขาในวันที่เรา เลิกลากันไปนะ เขายังมีเราในใจหรือไม่ โอเค ขอเซ็นเซอร์ไพ่ The Star นิดนึง ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ดูเหมือนว่าคุณกับเขาอาจจะห่างกันไปสักระยะหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้เป้าหมายของเขาที่จดจ่ออยู่จะเป็นในเรื่องของการเรียน การงาน ความสำเร็จ ความเติบโต ความก้าวหน้า เขาจะโฟกัสไปที่อนาคตของเขาเป็นหลัก ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มองว่าเขายังไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้สักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณอะสบายใจได้ ถึงแม้ว่าจะห่างกันไปนานแค่ไหน ตัวเขาก็ยังไม่ได้มีใครหรือยังไม่ได้คบใครเป็นจริงเป็นจังนะ หมอดูมาจากไพ่อัศวินถ้วยแล้วก็ขยายมาด้วยไพ่ The Star นะ เป็น energy ของคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่เวลาใครได้รู้จักได้พูดคุยกับเขา ก็มักจะชื่นชม มักจะหลงใหลในเสน่ห์ของเขา ก็อาจจะมีความน่ารัก มีความ friendly แต่เนื่องจากเขายังเป็นคนที่ออกแนวแบบรักอิสระ เรื่อยๆ เปื่อยๆ ชิลๆ นะคะ ยังไม่พร้อมที่จะจริงจังหรืออยากจะดูแลใคร แล้วก็ยังรู้สึกว่าการเป็นโสดน่ะมันดี นอกจากอิสระแล้วมันยังทำให้เขาเหมือนอยากจะคุยกับใครก็ได้นะคะ หรืออยากจะดูแลใครหรือไม่ดูแลใครก็ได้อะมันก็เลยมองว่าตอนนี้สิ่งที่ตอบโจทย์ของเขาคือการเป็นโสด และในด้านของความรู้สึกนะคะ ถามว่าเขา move on จากคุณหรือยัง เขาไม่ได้รีบร้อนหรือไม่ได้พยายามที่จะ move on ออกแนวแบบว่าเหมือนปล่อยให้เรื่องความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นการจบในลักษณะที่ว่าแยกย้ายกันไปก่อน แยกย้ายกันไปเติบโต แยกย้ายกันไปโฟกัสเรื่องงาน ถ้าวันหนึ่งนะคะที่เขารู้สึกว่าเขาพร้อมจริงๆ มันเป็นเรื่องของอนาคตก็อาจจะมีการย้อนกลับมานะ เพราะว่า The Star นี่มองว่าเป็นการพัก แล้วก็ไพ่อัศวินถ้วยเนี่ยก็มองว่าเขาก็ยังไม่ได้ไปไหนจากเรา คือยังไม่ได้ไกลอ่ะ เหมือนเลิกกันแหละ แต่ในมุมของเขาเรียกว่าการห่าง เรียกว่าการพักมากกว่านะคะ เขาคิดจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับเราหรือไม่ สิ่งที่เห็นในตอนนี้นะคะ มองว่า เขายังรู้สึกเสียดายเรา ยังเห็นคุณค่า เห็นสิ่งดีๆในตัวเรา บางคนก็คือเขารู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เราเป็นคนที่เก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนที่ขยันขันแข็งทำมาหากิน หรือบางคนเขาก็มองหน้าที่การงานฐานะการเงินของเรามั่นคง เขายังอยากที่จะมีเราไว้นะคะ ยังอยากที่จะเก็บเราไว้ ให้สามารถที่ติดต่อพูดคุยกันได้ แต่ energy ของไพ่อะมันจะเป็นผู้หญิงกับแมวอะเพราะฉะนั้นมองว่า เขาอะอยากกลับมาในชีวิตของเราในฐานะอาจจะเป็นเพื่อน คนคุย หรือเป็นแรง support ในด้านจิตใจนะคะ เป็นที่ที่เขารู้สึกว่าเป็นที่ที่สบายใจ แต่เขาจะมาคุยเมื่อไหร่ก็ได้ เขาจะไปเมื่อไหร่ก็ได้ เป็นอิสระต่อกันนะ ขอดูซิเพราะอะไรเขาถึงอยากกลับมาแบบเหมือนแค่มาคุยกันอะขอดูซิ เขายังอยากมีสิทธิ์เลือกนะ ข้อแรกเลย 6 เหรียญอยากมีสิทธิ์เลือกอยากเก็บเราไว้เป็นตัวเลือกกับอีกประเด็นหนึ่ง6เหรียญกับ1เหรียญเขาก็อาจจะรู้สึกเสียดายเรา บางทีเขาอาจจะมองว่าเราอะฐานะการงานการเงินดี เวลาคบไว้อะเผื่อมีปัญหาเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือเราได้ หรือถ้าเขาไม่ได้คิดเรื่องการเงินอะเขาก็มองว่าคบกันไว้อะในอนาคตมันสามารถแบบเหมือนเป็นมิตรกันอะพึ่งพาช่วยเหลือกันได้อะประมาณนั้นนะแต่ใดๆ1ถ้วยมองว่าเขาน่าจะมีการติดต่อกลับมาหาเรานะคะแต่การติดต่อกลับมาของเขาอ่ะยังไม่ได้คิดจะกลับมาคบแบบชัดเจนอาจจะมามาไปไปมามาหายหายนะคะหรือแค่กลับมาทักทายพูดคุยเป็นตัวเลือกเป็นคนคุยอะไรประมาณนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะขอบคุณค่ะ